ออฟฟิศที่ไม่ใช่ออฟฟิศครับผม
บริษัทเราเนี่ยมีขนมให้ครับ อันนี้เป็น Open Space ทั้งหมดน้องๆสามารถมาพักผ่อนได้
ครับ ที่นี่มี Play ห้า ให้พนักงานได้เล่นกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพีจะพาทุกคนมารู้จักกับบริษัท มอนเดลีซ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัดนะครับ เดี๋ยวพอพูดชื่อว่าเขาขายแบรนด์อะไรบ้างจะแบบ อ๋อ กินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ เป็นบริษัท global ขนาดใหญ่ที่ขายขนมเนี่ยนะครับ เรารู้จักเขามาดีหลายแบรนด์แน่นอนนะครับ แล้ววันนี้จะพามารู้จักที่ออฟฟิศเขาด้วย เพราะเขาบอกว่าเป็นออฟฟิศที่ไม่ใช่ออฟฟิศครับผม อ้าว พี่เคนสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ มอนเดลีซ ครับ พี่เคน เมื่อกี้ผมแอบเปิดไปแล้วว่าเป็นบริษัทขนมระดับ global เลยแต่ว่าแบรนด์อะไรบ้างที่จะทำให้ทุกคนแบบ
ครับ
อ๋อ อะไรเงี้ยครับพี่เคน
ครับ ถ้าเราพูดถึงบริษัท Mondelez International เนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
ใช่
นะครับ ยกเว้นคนที่อยู่ในวงการ เอฟ เอ็ม ซี จี
ครับ
อันนี้ครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์นะครับที่แน่นอน
โอ้โห คือแค่เห็นโลโก้คือ อ๋อ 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 หมดเลย
ไม่ว่าจะเป็น Oreo ถูกต้อง Halls นะครับ
ฮอล
อันนี้ก็เป็นลูกอมนะครับ ซึ่งเราก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ติดต่อกันมา เจ็ด ปีละ dentyn นะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลแบรนด์อันดับหนึ่งของ Oreo ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจสำหรับปีนี้ของบริษัท Mondelez International ช็อกโกแลตเราก็มีนะครับ อย่าง Toblerone นะครับ อันนี้ก็แน่นอนมาจากที่เดียวในโลกก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์ Cadbury Dairy Milk อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ Ritz
ยังไม่นับหมวดชีสนะครับ
ครับ
นี่คือฟิลาเดลเฟีย
อ่า ครับ
ที่แบบว่าเวลาเช้าๆกินกับขนมปังอร่อยมากสุดยอด
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
นะฮะ สำหรับใครที่เป็นเป็นสายขนมเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักโดยเฉพาะพวก professional baker ต่างๆนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้
ครับ
วันนี้ก็จะได้พาทัวร์ออฟฟิศที่บอกว่าไม่ใช่ออฟฟิศด้วย
ยินดีครับ
แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่เคนพาลุยกันเลยดีกว่าครับ
ยินดีครับ เดี๋ยวเล่านิดนึงนะครับ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมดทั้งฟลอร์เลย บรรจุพนักงานได้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในอดีตเนี่ยจะเป็นออฟฟิศเหมือนกับบริษัทอื่นๆทั่วไป
ครับ
นะครับ แต่ตั้งแต่เราเจอ สถานการณ์โควิดนะครับเราก็
ครับ
จะเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานให้เป็นไฮบริดกันมากยิ่งขึ้น
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าออฟฟิศเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็น
จริง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเข้ามาออฟฟิศวันไหนก็ได้ เพราะว่าเราเราจะมีแอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับในการที่ให้พนักงานเนี่ยลงทะเบียนก่อน
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็น Smart Application นะครับแล้วก็ในแอปพลิเคชันเราเนี่ยก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันเราเรียกว่าเป็น
อ๋อ
Self Assessment
ครับ
นะครับตรวจอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิอะไรต่างๆ เพื่อให้ make sure ว่า ทุกคนเนี่ยปลอดภัย
ซึ่งจากที่เดินกับพี่เคนมาตั้งแต่ประตูตรงมาตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ยังไม่เจอ กำแพงหรือเจออะไรที่จะต้องแบบเปิดเพื่อย้ายไปห้องต่าง
เราจะไม่เป็นลักษณะเป็นรูปแบบของออฟฟิศละ
ๆอ่า
นะครับ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ รวมทั้งตัวพี่เองนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ Open Space นะครับ
นี่
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ทุกคนเดินไปคุยได้
เนี่ยฮะ
นี่คือกันเองนะครับง่ายๆมากเลย
โต๊ะยังเลอะเทอะอย่างนี้อยู่เลยนะครับ
โต๊ะของผู้บริหารโต๊ะของพนักงานทุกคนนะครับอยู่ใกล้กันมาก
ใกล้กันมากใกล้กันมากแต่สิ่งที่ unique ก็คือฝั่งที่เราเลือกเนี่ยเป็นฝั่งที่มี best view เราอยากให้พนักงานเนี่ยได้ได้
ครับ
enjoy view สวยๆนะครับ
อืม
ในระหว่างที่เขาทำงาน
ก็คือว่าถ้าใครเนี่ยได้ทำงานในบรรยากาศที่ดีก็จะมีความสุขด้วยอยากจะลุกมาชมวิวพักผ่อนสายตาก็ทำได้
ใช่ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวพี่เองก็ไม่มีห้องทำงาน
ครับ
ผู้บริหารท่านอื่นก็ไม่มีห้องทำงาน ใครอยากจะนั่งตรงไหนตามสบายเลยนะครับชอบฮวงจุ้ยตรงไหนมุมไหนตามสบาย
ตามสบาย
อีกอันหนึ่งคือบริษัทเราเนี่ยมีขนมให้นะครับเพราะว่าอะไร
กำลังจะแอบถามว่าแบบเฮ้ยทำไมวางขนมให้ด้วย
เพราะว่า เราขายเราขายขนม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้พนักงานเราทุกคนมีความสุข
ครับ ได้รู้จักกับ Product ของตัวเองในทุกๆอันด้วยวันนี้อยากลองกินลูกอมกินคุกกี้กินบิสกิตอะไรก็ฉีกกินได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนตอนนี้นะครับพี่เคนฉีกแล้วฮะ
เนี่ยฮะตอนนี้เราก็ทาน oreo อยู่นะครับ
<laughs> แล้วผมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือไม่เห็นที่ตอกบัตร
ไม่มีเราไม่บังคับให้พนักงานเนี่ยจะต้องเข้ามาจันทร์ถึงศุกร์เลี่ยงรถติดได้อาจจะเข้ามา แปด เก้าโมง สิบโมงก็ได้
อืม
สาม สี่โมงกลับก็ได้
ถ้าไม่ต้องเจอก็ work from home แต่ให้ผลงานได้
ได้ครับ ครับ
ครับผม
เรามีล็อกเกอร์เนี่ยฮะเรามีล็อกเกอร์เนื่องจากว่าเราเป็นออฟฟิศเราเป็นออฟฟิศเปิดถูกไหมฮะครับ
ครับผม ครับ อันนี้เป็นล็อกเกอร์ประจำตัวไหมครับไม่เนอะ
ไม่ฮะเข้ามาเราก็ตั้งโค้ดแล้วก็
ถ้าต้องใช้ก็ใช้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อเหมือนเราไปฟิตเนส
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับรอประชุมหรือนั่ง discuss กันเล็กๆน้อยๆเราเห็นพฤติกรรมของ
อ่า
new generation ที่เขาเนี่ยจะมี engage กันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลย apply นะครับให้มาเป็น workspace สำหรับคนรุ่นใหม่
อ่า
นะครับบริษัท Mondelez International เนี่ยเรามีพนักงานที่เป็น young gen เยอะมากการสื่อสารต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับกลาง แล้วก็น้องๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเชื่อมกันได้หมด
แต่ละเจนแต่ละตำแหน่งไม่ว่าจะ
เข้ากันได้หมดคุยกันได้หมด
ห่างกันแค่ไหนเนี่ยใกล้ขึ้นหมดเลยนะครับ
อย่างน้องๆเนี่ยก็คนละแผนกกัน
ครับ
คุณอนุรักษ์นะครับซึ่งเป็น
สวัสดีครับ
Marketing Manager นี่ก็ประชุม
<chuckles> อ่า
นะครับน้องๆนี่นี่เป็นน้อง Internship เนี่ยนั่งติดกันเลยนี่ senior นะนี่ตำแหน่งนี่
ติดกันเลย
senior มาก
อันนี้เอาจากตัวเองก่อนในมุมที่เมื่อก่อนทำงานประจำออฟฟิศผมจะเดินไปคุยกับแผนกเอ่อออกแบบ
อืม
creative art di ผมก็ต้องข้ามตึกไปข้ามห้องไปนี่คือทุกอย่างอยู่ในครึ่งชั้นนะครับแล้วก็เดินเจอเดินคุยกันได้เลย
อืม เราเรียกว่าเป็น workplace for the future
อ่า
นะครับอย่างเมื่อกี้ที่เล่าไปอ่ะเล่าให้เล่าให้คุณพีทฟังว่าบริษัทเราเนี่ยจะมี young gen เยอะมากพวกเขาเนี่ยเวลาเขาเข้ามาออฟฟิศเนี่ยเพราะเขาใจเขาอยากมาจริงๆ
ครับ
ที่นี่เนี่ยเราใช้นโยบาย สาม C
ครับ
นะครับ C แรกเลยคือ C Connect Connect ในที่นี้คือมา
Connect
Connect กับเพื่อน ในทำงานนะครับมา connect กับเจ้านายลูกน้องหรือทีมงาน อันที่ สอง เลยก็คือเรื่องของ collaboration นะครับเข้ามาคุยกันปรึกษากันนะครับทำเวิร์กช็อปกันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อันที่ สาม ก็คือ create มาระดมสมองกันมาจัดเวิร์กช็อปกันมี
ครับ
small meeting กันก่อนที่จะไปเจอลูกค้า หรือก่อนที่จะไปเจอ supplier อะไรต่างๆ อันนี้เราใช้นโยบาย สาม สี่ นะครับ
อืม
ก็เราจะเห็นนะครับว่าในในในแต่ละห้องประชุมเนี่ยเราก็จะใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ของเรา
นอกจากน่ารักด้วย แล้วยังสร้างการจดจำในการ
ครับ ใช่
จำชื่อของแบรนด์ได้ด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
น่ารักเลยฮะ
อันนี้เป็นเป็นห้องประชุมเป็น boardroom ที่เป็น boardroom ห้องประชุมใหญ่ที่สุดของเรา
ครับ
ซึ่งจุได้ประมาณ ยี่สิบ คน แล้วก็เราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่า Mondelez International เราเป็น global company เราพยายามที่จะ blend in โดยใช้ความเป็น global company เนี่ยให้ blend in มาในในแต่ละประเทศนะครับ
ครับ
อันนี้ Gravity นะครับ Gravity เนี่ย
ครับผม
represent ความเป็นประเทศไทย แล้วเราก็ blend in สินค้าของเราเข้าไป เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคผู้บริโภคคนไทย
ครับ
นะครับ We empower people to snack right คือเราส่งเสริมให้กับผู้บริโภคเนี่ยกินขนมอย่างถูกต้อง อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็น open space ทั้งหมด
ครับ
นะครับ เราเรียกว่าเป็น collaboration room เราสามารถช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าเนี่ยหรือแม้กระทั่งช่วงเย็นเนี่ยน้องๆสามารถมาพักผ่อนได้นะครับ
ครับ
มาทานข้าว ดื่มกาแฟ
อ๋อ เป็นมุมเหมือนว่า เอ่อ กินขนมกินข้าวก็มาพักกันตรงนี้
กินขนมอะไรต่างๆใช่ใช่นะครับ
ครับผม
แล้วก็มียังมีห้องประชุมอีกนะครับ
ครับ
อันนี้ห้องประชุมก็จุได้ประมาณ สี่ถึงหก คน ส่วนด้านนี้เนี่ย
ครับ
ช่วงนี้เราทำเวิร์กช็อปส่วนที่เป็น Picture of Success หรือเราเรียกว่าเป็น Perfect Store
ครับผม
เราก็เลยจำลองจำลอง shelf นะครับ เนื่องจากสินค้าเราเนี่ยเป็น Impulse ไม่มีใครวางแผนที่จะเดินเข้ามาแล้วจะซื้อลูกอม
จริง
ถูกไหมไม่มีใครวางแผนที่จะซื้อซื้อหมากฝรั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดเรียงเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆให้สะดุดตาแล้วก็ให้
ให้สะดุดตา
reachable คือจับต้องได้ อันนี้ก็จะเป็นเป็น open space นะฮะ มีกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่กว้างมาก ทุกครั้งที่เรามีการจัดประชุมครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น town hall หรือเป็น team meeting ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะใช้สถานที่นี้ของเรา
ครับ เท่ากับว่าพื้นที่เราเนี่ยมีพื้นที่กว้างพอที่เราจะจัดกิจกรรมอะไรก็ได้
ครับ
ทุกอย่างโยกย้ายได้หมด
ใช่ ใช่ครับฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ตอนเย็นๆเนี่ยผมจะเห็นน้องๆฝ่ายฝ่ายขายฝ่าย marketing เนี่ยจะมาเล่น
เรียกว่า เอ่อ อุปกรณ์สำหรับผ่อนคลายไว้ให้ด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อีกโซนหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยมันจะมีห้องที่เล่นเกมด้วย
อ๋อ
นะครับ
นี่ครับทุกคนนี่แอบมาป่วนนะฮะ นี่ Play ห้านะครับ ตอนกดจองยังกดไม่ได้เลยครับ ที่นี่มี Play ห้าให้พนักงานได้เล่นกันด้วยนะครับ พี่เขาเป็นแฟนแมนยูใช่ไหมครับ ผมอาร์เซนอลนะฮะ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs>
อันนี้ก็ Proudly Present นะครับเป็นถ้วยรางวัลที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ
ครับผม โอ้ ครับผม
Halls เนี่ยเราก็ได้รับรางวัลแบรนด์อันดับหนึ่งมานะครับ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วก็ dentyn แล้วก็ล่าสุดปีนี้เราเพิ่งได้รับรางวัลในส่วนที่เป็นของ Oreo อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัท Mondelez International ครับ
วันนี้ได้เดินชมออฟฟิศดีๆแบบนี้นะครับ ในพื้นที่จำกัดแต่คิดมาแล้วว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยจะให้ตอบโจทย์เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เคนมากๆเลยครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
และ background นี้ครับพี่เคนขอทิ้งท้ายด้วย background นี้
We create snack นะครับ that people truly love and feel good about ทุกอย่างที่ทาง Mondelez International เราเราทำเนี่ยนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ เราก็ยังแคร์ในเรื่องของผู้บริโภคด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ครับ
อ่าก็ถ้าใครเห็นแล้วนะครับว่า Mondelez เนี่ยมี Product สินค้าอะไรบ้าง อยากกินอันไหนไปจัดกันได้เลยนะครับผม และที่สำคัญก็คือก่อนจากกันไปนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีคำถามบางอย่างทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนครับ ออฟฟิศในฝันของทุกคนเป็นแบบไหนมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เคนอีกครั้งนะครับเราไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ทิ้งท้ายนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าจะโชว์ของใหม่อะไรให้ดูนี่นะครับ เป็น hamper snack Mindfully นะครับ ก็ประมาณว่ากินขนมอย่างมีสติ อย่ากินเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้กินให้มีความสุขนะครับ แล้วเรามาดูของข้างในกัน แฟบนี่นะครับ นี่ลายใหม่เป็นโจ๊กเกอร์ครับ ใครเก็บสะสมอยู่บ้างอย่างผมอะเก็บเซตมาเวลมาแล้วนะฮะแล้วเราก็ลืมกินลูกอมข้างในด้วยเอาตั้งโชว์ไว้ แบทแมนเท่มากโจ๊กเกอร์ที่กำลังจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับ ใครเก็บสะสมอยู่ไปรอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวขอค้นขนมต่างๆในนี้ให้ดูก่อน ทับเบอร์โลน นี่ oreo เรดบูล dentyn นี่นี่นะครับ มีฮอลอีกแพ็คหนึ่งนะฮะแคดเบอรี่นะครับผม โอ้โหอันนี้กินคนเดียวเป็นแท่ง บอกเลยเมื่อก่อนตอนเด็กๆ ไม่ถึงสามนาที อันนี้อะไรอ่ะ มีกระเป๋าให้ด้วยน่ารักมากเลย โอเค อ่ะ ยั่วกันไปหมดแล้วนะครับ ใครเห็นโจ๊กเกอร์แล้วอยากได้อย่าลืมรอติดตามได้เลยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ ไปกินขนม